สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสารปรับปรุงดินดีไหม และมีอะไรเป็นองค์ประกอบในนั้นนะครับพอดีมีเพื่อนถามมา ว่าสารปรับปรุงดินเนี่ยเราควรใส่ดีหรือเปล่ามาชมในคลิปนี้กันนะครับ สิ่งที่เราจะพูดกันนะครับสารปรับปรุงดินเนี่ยคืออะไร ในกระสอบมีอะไรบ้างและปรับปรุงดินเนี่ยดีอย่างไร เลือกซื้ออย่างไรดีผสมปุ๋ยเคมีได้หรือเปล่า แล้วเติมลงไปอยู่ในดินนานไหม ทำเองได้หรือเปล่าจะเอาอะไรมาผสมกันบ้าง แล้ววัสดุหาจากไหน ทำไมไม่ผลิตในปุ๋ยเคมีเลยนะครับกระสอบเดียว แล้วทำไมราคาถึงต่างกันนัก แล้วควรใส่แล้วจำเป็นจริงหรือเปล่านะครับเราจะมาคุยกันในวันนี้ มารู้เรื่องการปรับปรุงดินก่อนนะครับโดยทั่วไปดินเนี่ย ทำไมเราต้องปรับปรุงเพราะว่าเราทำเกษตรมายาวนานโดยธรรมชาติแล้วมันก็มีพอตามความต้องการของมันนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องการปรับปรุงดินก็คือดินมันเสื่อมคุณภาพเราต้องให้ธาตุอาหารต่างๆให้พอเหมาะและดินมีคุณภาพดีขึ้นเพื่อที่จะปลูกพืชของเราให้เจริญเติบโตและผลผลิตที่ดีนั่นเองนะครับ แล้วดินที่ดีเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงนะครับก็ปริมาณอินทรีย์วัตถุพวกธาตุอาหารนะครับ แล้วก็อนินทรีย์วัตถุต่างๆน้ำสารละลายอากาศพวกนี้ ทางวิชาการเขากำหนดว่า สี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ผมกล่าวมานะครับก็คือในอากาศในดินเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สารละลาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรีย์วัตถุ ห้าเปอร์เซ็นต์ และแร่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลักษณะดินแบบนี้จะทำให้พืชเราเจริญเติบโตดีและผลผลิตก็ดีตามมาด้วยนะครับถ้าจะปรับปรุงก็ปรับปรุงให้อยู่ในลักษณะดินแบบนี้ถึงจะดีนะครับ วิธีการปรับปรุงนะครับอย่างแรกก็คือโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ใช่การปรับปรุงก็ได้แต่ในทางวิชาการเขาเรียกกันแบบนั้นนะครับ วิธีการปรับปรุงเนี่ยนะครับเช่นการปรับปรุงด้วยพวกปุ๋ยหรือแร่ธาตุต่างๆที่เราใช้ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกคือแร่ธาตุจากหินธรรมชาติเช่นพวกหินฟอสเฟตพวกนี้เป็นตัวฟอสฟอรัสแร่ซีโอไลท์หรือพวกปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ สอง พวกแร่ธาตุหรือปุ๋ยทาง ผ่านทางวิธีทางเคมี เช่นปุ๋ยยูเรียแอมโมเนียมซัลเฟตสี่หกศูนย์ศูนย์เยศูนย์ศูนย์พวกนี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นพวกอาจจะมีพวกอินทรีย์เคมีเข้ามาด้วยก็มีนะครับเดี๋ยวไปพูดกันในช่วงหลังนะครับ ปุ๋ยทั้งสองกลุ่มนี้ทั้งเป็นแร่จากธรรมชาติและปุ๋ยทางวิธีทางเคมีนะครับ ช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารเนี่ยตามระยะเวลาที่พืชต้องการแบบเร่งด่วนนะครับและพืชเนี่ยนำสามารถนำธาตุอาหารพวกนี้ไปใช้ได้ทันนั่นเองอันนี้เป็นวิธีแรก วิธีที่สองคือการปรับปรุงโดยใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดพวกนี้ ซึ่งเราทำใช้ได้เองและการปรับปรุงแบบนี้นะครับมันจะอยู่ได้นานกว่าวิธีแรกวิธีแรกอยู่อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับเดือนสองเดือนมันก็หาย เพราะพืชใช้ธาตุอาหารไปหมดแต่วิธีนี้เนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยโดยการใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกและปุ๋ยพืชสดนะครับ แบบนี้จะทำให้ดินของเราเนี่ยดีวันดีคืนถ้าปรับปรุงแบบที่สองเนี่ยนะครับโดยการใช้พวกปอเทืองถั่วพร้าถั่วมะแฮะถั่วพุ่มพวกนี้ซึ่งเรารู้กันดี วิธีที่สามคือการปรับปรุงโดยใช้ปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพนะครับ ก็คือการใช้พวกสิ่งมีชีวิตในการสร้างหรือปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับเช่นจุลินทรีย์กลุ่มที่ให้ไนโตรเจนนะครับก็จะ ดึงไนโตรเจนในอากาศและปลดปล่อยไนโตรเจนให้พืชเช่นพวกอะโซโตแบคเตอร์บาซิลัสสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินและพวกไรโซเบียมซึ่งเราจะรู้ดีพวกไรโซเบียมอยู่ในพืชตระกูลถั่วนั่นเอง ตัวที่สองก็คือจุลินทรีย์ที่ให้ธาตุฟอสฟอรัสนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้เนี่ยจะละลายพวกสารประกอบฟอสเฟตให้เป็นอยู่ในรูปของฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับเช่นพวกฟาโวแบคทีเรียมซูโดโมแนสพวกนี้และอีกหลายกลุ่มและจุลินทรีย์จะช่วยละลายและดูดซับธาตุฟอสฟอรัส ให้เป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุดโดยอีกพวกจุลินทรีย์ตัวหนึ่งก็คือพวกไมคอไรซา ไมคอไรซาในส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นก็คืออยู่ในทุเรียนจุลินทรีย์กลุ่มที่สามนะครับก็คือจุลินทรีย์ที่ให้ธาตุโพแทสเซียมเป็นจุลินทรีย์ที่ปลดปล่อยกรดออกมาเพื่อละลาย แร่ในกลุ่มไมกาและในกลุ่มเฟฟปานะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็ได้แก่พวกบาซิลัสพวกไบโอไทไมโครไลนะครับจะช่วยเปลี่ยนโพแทสเซียมให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ โดยทั่วไปในพวกโพแทสเซียมพวกฟอสฟอรัสเนี่ยโดยเฉพาะโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสมันถูกตรึงในดินอยู่แล้วนะครับถ้ามีจุลินทรีย์กลุ่มนี้มันก็จะสามารถปลดปล่อยพวกนี้ให้เป็นประโยชน์กับพืชเราได้ง่ายนะครับ ตัวที่สี่ก็คือจุลินทรีย์ที่ผลิตฮอร์โมนและพวกวิตามินนะครับเป็นจุลินทรีย์กลุ่มนี้ช่วยในการปลดปล่อยและผลิตพวกนี้เนี่ย กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ดียิ่งขึ้นเช่นพวก อะโซสเปริลัมอะโซโตแบคเตอร์และพวกบาซิลัสต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพืชถ้าเราใช้ปรับปรุงดินโดยวิธีชีวภาพเนี่ยมันจะอยู่ได้ในระยะเวลานานเช่นเดียวกับพวกใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแต่ถ้าเป็นพวกวิธีแรกปุ๋ยเคมีพวกนี้นะครับมันจะอยู่ได้น้อยถ้าเป็นวิธีทางเคมีแต่เป็นพวกฟอสเฟตปุ๋ย ร็อกฟอสเฟตเนี่ยมันก็จะอยู่ได้งานเหมือนวิธีที่สองกับที่สามเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการปรับปรุงดินทั้งสามวิธีก็คือแบบ หินแร่ธรรมชาติแบบปุ๋ยเคมีอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็แบบพวกปุ๋ยพืชสดแบบที่สามก็คือด้วย พวกปุ๋ยชีวภาพคือใช้พวกจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ วิธีที่สี่นะครับการปลูกปรับปรุงดินด้วยการไถกลบตอซัง เพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินนะครับช่วยบำรุงทั้งทางกายภาพทางเคมีและทางชีวภาพก็คือ ถ้าไถกบตอซังเนี่ย ปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพของดินก็คือทำให้ดินร่วนซุยง่ายต่อการดำเนินอากาศในดินก็เพิ่มขึ้นการไหลน้ำซึมไหลน้ำของน้ำเวลาฝนตกมาก็ซึมได้ง่าย ถ้าซึมได้ง่ายหมายว่ารากพืชมันก็หยั่งลงไปได้ลึกใช่ไหมครับ ข้อที่สองปรับปรุงคุณสมบัติทางเคมีของดิน ช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์คือมีแร่ธาตุเพิ่มมากขึ้น จากการจุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายพวกเศษซากพืชต่างๆเนี่ยการไถกบตอซังเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอยู่ในนั้นครบจะมากน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สามก็คือการปรับปรุงทางชีวภาพของดินช่วยให้ปริมาณกิจกรรมของจุลินทรีย์เนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่าการไถกบตอซังต้องยอมรับนะครับ จุลินทรีย์เหล่านี้จะใช้ย่อยในการย่อยพวกตอซังข้าวหรือตอซังอื่นๆก็ได้นะครับ พอมันย่อยปั๊บมันจะ ทำให้สิ่งที่มันย่อยลงไปเนี่ยเป็นฮิวมัสฮิวมิกแล้วก็เป็น ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในต้นพืชที่มันย่อยสลายเนี่ยมันก็จะปลดปล่อยออกมาให้พืชและพืชเราก็จะงามและโตไปอันนี้คือข้อดีของการปรับปรุงดินด้วยการไถกบตอซังไม่ว่าจะเป็นข้าวถั่วเหลืองถั่วเขียวอะไรก็แล้วแต่ข้าวโพดพวกนี้ใช้ได้นะครับพอเรารู้จักเรื่องการปรับปรุงดินคืออะไรทั้งสามวิธีสี่วิธีกันแล้วนะครับ มาดูกันว่าสารปรับปรุงดินเนี่ยคืออะไร ในที่นี้จะพูดในสิ่งที่เราซื้อมาเป็นกระสอบกันที่ปัจจุบันนี้เขาโฆษณาว่านี่คือสารปรับปรุงดินใส่แล้วเพื่อเจริญเติบโตดีเนี่ยมันมีอะไรในนั้นบ้างนะครับ สารปรับปรุงดินนี่คืออะไรพูดง่ายๆเอาเข้าใจกันง่ายๆครับคือเวลาใส่ลงดินไปแล้วเนี่ยทำให้พืชเจริญเติบโตดีขึ้นเพราะดินมันดีขึ้นนะครับอันนั้นพูดง่ายๆสารปรับปรุงดินที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะแบบไหนและทำให้ดินเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าสารปรับปรุงดินที่ดีเนี่ยพอใส่ลงไปแล้วนะครับ คำนิยามของดินเนี่ยที่ดีเนี่ยเป็นลักษณะรูปนี้ถ้าสารปรับปรุงที่ดีใส่ลงไปแล้วเนี่ยต้องให้ดินเนี่ยมีคุณสมบัติดังภาพนี้นะครับคืออากาศเนี่ยคือช่องอากาศต้องเพิ่มขึ้นคือดินต้องร่วนซุยขึ้นสารละลายในในดินเนี่ยก็อยู่ในประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มีอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเพื่อให้จุลินทรีย์ได้ใช้งานด้วยนะครับและก็แร่ต่างๆคือพวกแร่ธาตุเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์กับพืชเราเนี่ยก็ต้องมีด้วย ถ้าแร่ถ้าแร่ถ้าสารปรับปรุงดินตัวไหนมีคุณสมบัติที่ทำให้ลักษณะที่ผมกล่าวมาตามภาพนี้เนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยครบนะครับตามแบบนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันไม่ค่อยครบในปัจจุบันนี้นะครับและมีอะไรบ้างในกระสอบสิ่งที่หลายท่านสงสัยนะครับ ในกระสอบนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่สิ่งที่เขาผสมอันดับแรกเลย คือพวกโดโลไมต์ ถามว่าตัวนี้ใส่ไปทำไมลดความเป็นกรดของดินนั่นเองและให้ธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียมแต่ย้ำนะครับถ้าเป็นโดโลไมต์เนี่ยหรือปูนเพื่อการเกษตรเนี่ย เขาจะใช้ในการลดสภาพดินเป็นกรดนะครับปรับสภาพดินเป็นกรดให้มี พี เอช เพิ่มขึ้นนั่นเองเขาถึงใส่บริเวณส่วนใหญ่มันจะปรับบริเวณหน้าดินพวกโดโลไมต์เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียม สองที่เขาจะใส่ บางบางยี่ห้อก็ใส่บางยี่ห้อก็ไม่ใส่นะครับแต่พูดภาพโดยรวมๆยิปซัมสังเคราะห์หรือฟอสโฟยิปซัมที่ผมเคยทำยิปซัมมาแล้วตัวนี้นะครับจะปรับสภาพดินด้านล่างให้โปร่ง ให้โปร่งให้ร่วนซุยขึ้นหรือเขาเรียกว่าสารดินฟูนั่นเอง รากพืชจะชอนไชลงไปได้ง่ายขึ้นนะครับและให้ธาตุพวกแคลเซียมกับซัลเฟอร์หรือกำมะถันกับพืชนั่นเองนะครับ ตัวที่สามก็คือพวกแร่ซีโอไลท์สารนี้ก็ช่วยในการดูดซับน้ำช่วยให้พืชทนแล้งได้ดีนะครับและเป็นการปรับปรุงดินในระยะยาวแต่ขอย้ำนะครับ ไม่ได้ สารที่เราซื้อมาสารปรับปรุงดินเนี่ยบางยี่ห้อก็มีบางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับทางนี้ต้องดูองค์ประกอบว่ามีอะไรบ้างต้องถามบริษัทหรือถามคนขายถ้าเขาไม่ได้ระบุในกระสอบแต่ส่วนใหญ่จะมีระบุในกระสอบด้านหลังกระสอบไม่ต้องอ่านให้ดีนะครับ นอกจากสามตัวนั้นแล้วนะครับบางบริษัทก็ยังเติมเช่นพวกมูลค้างคาวมูลโน่นนี่นั่นนะครับเข้าไปธาตุรองธาตุเสริมหรือถ้าเป็นลักษณะดำๆถ้าไม่ใช่มูลสัตว์มูลค้างคาวก็จะเป็นพวกฮิวมิกผงซึ่งผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วเรื่องฮิวมิกนะครับ อันนี้เป็น คำถามที่ว่ามีอะไรบ้างในกระสอบส่วนใหญ่จะมีประมาณนี้นะครับจะมีครบหรือเปล่า จะมีตามที่เราต้องการหรือเปล่า ต้องดูในฉลากข้างของข้างข้างกระสอบที่เราซื้อมาหรือถามบริษัทนะครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วปรับปรุงดินเนี่ยอย่างไรเวลาเราใส่ไปนะครับ ถ้าตามคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็คือโดโลไมต์เนี่ย ปรับปรุงความเป็นกรดของดิน นะครับให้เพิ่มขึ้น พี เอช เพิ่มขึ้นให้เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชยิปซัมก็อยู่ในบริเวณดินชั้นล่างให้ดินมันฟูแล้วก็ พืชเนี่ยชอนไชได้มากขึ้นซีโอไลท์ก็เกี่ยวกับการอุ้มน้ำปรับปรุงในระยะยาวแต่ถ้าเป็นพวกฮิวมิกแอซิดมูลค้างคาวแร่ธาตุพวกนี้ ก็จะให้พวกแร่ธาตุรองและแร่ธาตุหลักไม่มากนักนะครับอันนี้คือการ ใส่พวกปรับปรุงดินปรับปรุงให้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นและดินเนี่ยมีสภาพที่ดีขึ้นปรับปรุงแบบนี้นะครับแต่คุณสมบัติเหล่านี้จะครบหรือเปล่า แล้วแต่ว่าบริษัทที่ผลิตมาเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับและจะเลือกซื้อยังไงดีนะครับ การเลือกซื้อหนึ่ง ดูองค์ประกอบของวัตถุดิบด้านหลังกระสอบว่าวัตถุดิบด้านหลังกระสอบเนี่ยมีอะไรบ้างสองราคาต้องขอย้ำนะครับ ถ้าเขาใส่มาหลายอย่างราคามันก็จะแพงแต่เขาใส่มาน้อยราคามันก็จะถูกนะครับ วิธีเราเลือกเราจะซื้อเราจะดูต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราต้องการอะไรไปใส่ดินของเรานะครับไม่ใช่ว่าราคาถูกแล้วเราก็ซื้อมาอย่าเข้าใจผิดนะครับมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่องค์ประกอบที่เขาใส่ลงไปนะครับเพราะนั้นตรงวิธีเราเลือกซื้อเนี่ยเราต้องมีความรู้ว่าเราจะต้องการอะไรจากกระสอบที่เราซื้อมาบ้างนะครับก็คือดูองค์ประกอบของวัตถุดิบและดูราคาเป็นองค์ประกอบนะครับผสมปุ๋ยเคมีได้หรือเปล่าอันนี้มีคำถามมานะครับ คำตอบก็คือได้ พอผสมกันแล้วนะครับถ้าไม่ผสมกันนะครับ คือสารปรับปรุงนี้เขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นในรูปเม็ดเขาจะปั้นมาในรูปเม็ดและปุ๋ยเคมีก็เป็นเม็ดเราสามารถผสมกันได้เช่นหว่านปุ๋ยข้าวเนี่ย ก็นำมาอัตราหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ยพอมาผสมกันแล้วควรใช้ให้หมดในทีเดียวเพราะถ้าทิ้งไว้นานมันจะทำปฏิกิริยากันนะครับมันอาจเสื่อมเสื่อมคุณภาพได้ง่ายนะครับก็คือคำตอบคือผสมกันได้พอผสมกันแล้วควรใช้ให้หมดในทีเดียวนะครับอยู่ในดินนานไหมต้องเติมทุกปีหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อสงสัย ทางนี้นะครับแล้วแต่สารที่เติมลงไปและปริมาณที่พืชเราใช้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์ฮิวมิกฮิวมัส พวกฟอสโฟยิปซัมพวกซีโอไลท์เนี่ย เราเติมลงไปเพื่อให้ดินมันมีคุณสมบัติดีขึ้นและมีธาตุอาหารในดินนะครับถ้าเราปลูกพืชบ่อยๆ ธาตุนั้นก็ถูกใช้ไปนะครับโดยการขายไปกับผลผลิตบ้างโน่นนี่นั่นบ้าง เราก็ต้องเติมให้มันคืนนะครับถ้าไม่เติมคืนมันก็หมดจากดินเรานั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีการปลูกพืชนะครับมันก็ไม่ถูกใช้แต่ในการปลูกพืชสารก็ถูกใช้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการเติมต้องดูว่าพืชเราเนี่ยปลูกบ่อยไหมและพืชนั้นต้องการธาตุอาหารปริมาณมากหรือเปล่านะครับต้องดูชนิดพืชด้วยทำเองได้หรือไม่คำถามนี้อาจจะสงสัยกัน คำตอบง่ายๆก็คือทำได้นะครับไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะองค์ประกอบที่ผมกล่าวมาไม่ไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์ยิปซัมซีโอไลท์พวกนี้ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปพี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้ ไม่ใช่ว่าบริษัทเขาทำมาเราไม่มีความรู้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราทำได้เหมือนเขาแล้วเราทำได้เหนือกว่านั้นคือเราอยากได้อะไรเราก็เอามาใส่ ตามความต้องการของเราด้วยนะครับ จะเอาอะไรมาผสมกันบ้างอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ วิธีผสมก็คือง่ายก็มีโดโลไมต์ยิปซัมซีโอไลท์ฮิวมิกแอซิดมูลค้างคาว แร่ธาตุต่างๆที่เราต้องการหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับกับพืชของเราที่เราปลูกเนี่ยแต่มีข้อย้ำนะครับโดโลไมต์เนี่ยถ้าดินของคุณเป็นด่างหรือดินเค็ม ไม่ควรใส่ นะครับถามว่าทำไมเพราะโดโลไมต์เนี่ยมันใช้ในการปรับปรุงดินกรดเพิ่มค่า พี เอช ของดินนั่นเอง ถ้าดินคุณเป็นด่างดินเค็มอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับคุณจะใส่ มันจะเพิ่มค่า พี เอช ของของดินของท่านให้เพิ่มขึ้นและพืชเราก็จะมีปัญหานะครับ เวลาเราจะผสมนะครับถ้าดินเป็นกรดเนี่ยก็ใช้พวกโดโลไมต์ยิปซัมซีโอไลท์ฮิวมิกมูลค้างคาวแร่ธาตุต่างๆเติมลงไปได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นดิน ด่างกับดินเค็มเนี่ยก็เว้นพวกโดโลไมต์ซะอันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เราต้องใช้ คือเราจะผสมอะไรก็ได้ขอให้เรามีความรู้นิดหนึ่งนะครับตามความต้องการของพืชเราจะดีที่สุดนะครับ ข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ถ้าเราทำเองเนี่ย ข้อดีก็คือสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยอยากได้ธาตุอะไรใส่ลงไปให้หมด นะครับความรู้ของเรามีเท่าไหร่ลองใส่ดูทดลองดูไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แล้วก็สิ่งข้อดีตามมาคือเราได้ความรู้ ในการต่อยอด ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้สิ่งพวกนี้เพื่อใช้ในอนาคตคือไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของใครในอนาคตนั่นเองนะครับถ้าเรามีความรู้ผมเชื่อว่าเกษตรกรเราจะก้าวไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเราผสมเนี่ยถ้าบริษัทเนี่ยเขาจะปั้นเป็นเม็ดใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยไม่ได้ปั้นเป็นเม็ดมันไม่ได้เป็นเม็ดถ้ามีใครมีเครื่องปั้นเม็ดก็สามารถปั้นเป็นเม็ดหรือขายก็ได้แต่นั้นต้องไปเสียภาษีนะครับถ้าทำขาย ข้อเสียคือรูปร่างมันไม่น่าใช้เพราะว่ามันส่วนมากมันจะเป็นผงมันมันไม่ได้เป็นเม็ดเหมือนที่เราซื้อมานั่นเอง แต่ประเด็นหลักมันไม่ใช่รูปร่างนะครับประเด็นหลักก็คือเราต้องการอะไรจากการที่เราซื้อมาแค่นั้นเอง ถ้าเราต้องการวัตถุดิบหรือธาตุอาหาร ที่เราซื้อมาเราสามารถผสมเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับแล้วหาวัสดุจากที่ไหนกัน วัสดุก็หาง่ายๆพวกโดโลไมต์พวกยิปซัมเนี่ยนะครับส่วนมากที่ร้านเคมีเกษตรที่เขาขายเนี่ยมันจะมีทางร้านใหญ่ๆประจำจังหวัดจะมีนะครับ หรือสั่งทางออนไลน์ทุกวันนี้ก็ง่ายเพราะว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้เนี่ยมันไปไกลส่งส่งดู ซื้อทาง Shopee Lazada ส่งออนไลน์พวกนี้ง่ายมากในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่จะทดลองเนี่ยสามารถทำดูได้และเป็นความรู้ของเราที่จะต่อยอดต่อไปในอนาคตได้กว้างไกลมากเลยนะครับ ทำไมราคาถึงต่างกันนักระหว่างบริษัท บริษัทนี้สองร้อยบริษัทนี้ห้าร้อยบริษัทนี้ เจ็ดแปดร้อยก็มีนะครับทั้งนี้แล้วแต่ราคาที่บริษัทกำหนดและวัตถุดิบที่เขาใส่ลงไปนะครับถ้าเขาใส่วัตถุดิบเยอะในปริมาณสูงราคามันก็สูง บางคนถามว่า เขียนว่าสารปรับปรุงดินแบบเดียวกันเนี่ย เอามาใส่แล้วทำไมไม่เหมือนกันพอไปดูองค์ประกอบมันก็ต่างกัน ราคามันก็จึงต่างกันนั่นเองนะครับเพราะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยต้องดูว่าเราต้องการอะไรจากที่เราไปซื้อ และข้าวหรือพืชต่างๆที่เราจะปลูกเนี่ย มันต้องการธาตุอะไรกันแน่แล้วลักษณะดินของเราเนี่ยเป็นดินแบบไหนนะครับ สรุปก็คือราคาเนี่ยแล้วแต่บริษัทจะกำหนดขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เขาผสมไปเขาผสมอะไรลงบ้างนะครับทำไมไม่ผลิตมาในปุ๋ยเคมีรวมกันเลยนะครับ คำตอบก็คือปัจจุบันนี้มันก็แพงอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเรานำเข้าปุ๋ยเคมีเนี่ย ปริมาณมากต่อปีเพราะว่าเราผลิตได้น้อยหรือแทบไม่ได้เลยปุ๋ยเคมี เราผลิตได้อย่างเดียวนะครับปุ๋ยเคมีคือกระสอบ แล้วนำหัวเชื้อมาผสมแล้วก็ปั้นเม็ดหรือคลุกเคล้าเอาในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าผสมลงไปในปุ๋ยเคมีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีผสมจุลธาตุเช่น สิบห้า สิบห้า บวกแคลเซียมออกไซด์บวกแมกนีเซียมพวกนี้บวกซัลเฟอร์บวกกำมะถันพวกนี้ มีนะครับแต่บวกพวก ยิปซัมบวกพวกโดโลไมต์เนี่ยอาจจะไม่มีเพราะว่า มันเป็นการเพิ่มต้นทุนแล้วก็ปุ๋ยเคมีจะเพิ่มมากกว่านี้นะครับ ประเด็นหลักๆก็คือถ้าขายแยกกำไรมันก็ดีกว่าขายรวมนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการค้าอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันควรใส่ไหมจำเป็นจริงไหมนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะถามและสงสัยในใจพอสมควร คำถามนี้ควรใส่หรือเปล่าและมันจำเป็นหรือเปล่านะครับ พิจารณาอย่างนี้นะครับถ้าหากเร่งด่วนอาจจะใช้บ้างในกรณีที่เราปลูกพืชแล้วเรานำดินไปวิเคราะห์สังเกตดูนะครับว่าพืชเราเนี่ยอาจจะต้องการพวกสารปรับปรุงดินเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ย เราก็ต้องดูว่าสารปรับปรุงดินนั้นมันใส่อะไรให้เราบ้างนะครับถ้าจะใช้เร่งด่วนก็ใช้ได้บ้าง และข้อต่อมาควรคำนึงถึงต้นทุนในการผลิตด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ลงไปแต่ละครั้งเนี่ยมันคือต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นที่ซื้อจากเขาและเราทำเองก็มีต้นทุนการผลิตด้วย ถ้าจะให้ดีถ้าจะใส่นะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์ ยิปซัมพวก วัตถุดิบต่างๆที่ใส่ลงไปเนี่ย เราหาซื้อได้ถ้าเราผสมเองได้ก็ผสมเองมันจะเป็นความรู้ของเราไปด้วยแต่ถ้าเป็นการปรับปรุงดินเพื่อให้ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมเฉยๆเนี่ย ผมก็ว่าหาซื้อโดโลไมต์เนี่ยนะครับถ้าดินเป็นกรดเนี่ยโดโลไมต์มาใส่เองจะดีกว่า แต่ปัญหาในปัจจุบันนี้ก็คือ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าสารปรับปรุงดินเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ และในส่วนตัวผมก็มุมอีกมุมมองหนึ่งถ้าเราปรับปรุงดินให้ดีนะครับปรับปรุงดินให้ดีเนี่ย เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจนเกินไปนักจนทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยใส่วัสดุอินทรีย์ต่างๆเนี่ยลงไปเนี่ยหว่านปุ๋ยโน่นนี่นั่นลงไปนะครับ มันเพียงพอต่อความเจริญเติบโตของพืชเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าที่เราใช้ปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกร อาจจะตื่นเต้นกับสารปรับปรุงดินเวลาใส่ไปแล้วโน่นนี่นั่นนะครับใส่ไปแล้วเพื่อเจริญเติบโตดี ดินร่วนซุยไส้เดือนกลับมาพวกนี้ถามว่ามันกลับมาได้ยังไงก็ดูองค์ประกอบของมันสิครับ มีอะไรบ้างนะครับเช่น ยิปซัมโดโลไมต์พวกซีโอไลท์พวกนี้เป็นสารจากธรรมชาติเกือบทั้งหมดเลยนะครับ พวกอินทรีย์วัตถุพวกฮิวมิคพวกนี้ช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้นซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตอบคำถามแล้วกันนะครับว่าควรใส่และจำเป็นจริงไหม ก็คือถ้าเป็นการเร่งด่วนก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าใส่บ่อยนักนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับถ้าทำได้เองก็ทำได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสารปรับปรุงดินที่เพื่อนๆท่านหนึ่งถามมาว่าดีไหมและมีอะไรเป็นองค์ประกอบเราควรจะใส่มันหรือเปล่า ทางนี้ข้อมูลที่ผมกล่าวมาเป็นข้อมูล สรุปมาให้ฟังนะครับว่าการปรับปรุงดินนี่คืออะไรและสารปรับปรุงดินนี่เป็นยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่วิจารณญาณของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าฟังแล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูว่าเราจะใส่ดีหรือเปล่าหรือไม่ใส่ถ้าไม่ใส่เราจะทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างมากกว่าน้อยหากมีภาพการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากแล้วจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโท ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ